เราไปดูที่อุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้าง ถ้าเกิดว่าเรามองถึงยานยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ แต่เดิมอาจจะมีเทสลาเจ้าเดียวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ BYD มาแรงเหลือเกิน แต่การเติบโตของ BYD และการเดินหน้าในการแย่งส่วนแบ่งตลาดเองก็ส่งผลกระทบนะครับให้กับคู่แข่งในอุตสาหกรรมนั้น อาจจะเจอกับภาวะที่ท้าทายมหาศาลเช่นเดียวกันนะครับณเวลานี้ที่บอกนะครับว่า BYD เติบโตเร็วมาก ถ้าเราไปดูนะครับยานยนต์จีนยังมียี่ห้ออื่นอีกเช่น Li Auto หรือว่าหลีเสี่ยง อีกหนึ่งยี่ห้อคือเสี่ยวเผิง สองแบรนด์นี้ถือว่าเติบโตมาค่อนข้างดีก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ครับจากการขยายตัว BYD ก็เลยทำให้นะครับผลประกอบการของ Li Auto กับเสี่ยวเผิงนั้น ปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ BYD มีการรายงานนะครับผลกำไรของ quarter สองปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หลีเสี่ยงหรือ Li Auto ปรับตัวลดลงเยอะเลยนะครับกำไรนะฮะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการเอาไว้ ก็เลยทำให้หุ้นของหลีของหลีเสี่ยงออโต้นะครับที่จดทะเบียนในสหรัฐร่วงลงหนักเลย ส่วนเสี่ยวเผิงเองครับคาดการรายได้ไตรมาสที่สามต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้เยอะท่ามกลางสงครามราคาที่รุนแรงนะครับดังนั้นทั้งสองแห่งเลยคือหลีเสี่ยงกับเสี่ยวเผิงยังไม่สามารถติดหนึ่งในสิบผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของจีนได้อยู่ดี BYD ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดยานยนต์จีนครับแซงหน้าผู้ผลิตยนต์ตะวันตกก็คือ Volkswagen ด้วยยอดขายนะครับสามล้านคันในปีที่แล้วท่ามกลางภาวะชะลอตัวอุปสงค์ยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเลยทำให้ Ford Porsche Mercedes-Benz ลดเป้าหมายด้านยานยนต์ไฟฟ้าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาขณะที่ Tesla เองครับก็มียอดขายต่ำกว่าเป้านะครับหนึ่งล้านแปดแสนคันในปีที่แล้วเช่นเดียวกันทีนี้ <coughs> สัญญาณอุปสงค์ยานยนต์ไฟฟ้าชะลอตัวก็คือ supply เข้าไปน้อยกว่าสะท้อนได้จาก เจ ดี Power ครับบริษัทวิจัยด้านยานยนต์ที่สะท้อนนะครับคาดการณ์ว่ายอดขายยานยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐปีนี้จะเป็นเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยของยอดขายทั้งหมดจากที่เคยประมาณการกันเอาไว้ที่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์จากบาร์เคลย์บอกว่าผลประกอบการ BYD นั้นน่าประทับใจเนื่องจากคู่แข่งยานยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ในจีนกับทั่วโลกประสบภาวะขาดทุนมหาศาลเจอกับสภาพคล่องขณะที่กำไรที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้ BYD เร่งควบคุมกิจการนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าได้เยอะขึ้นทางด้านของ Alix Partners ที่ปรึกษาระบุบอกว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้จะมีแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าจีนทำกำไรได้ถึงไม่ถึง ยี่สิบ แบรนด์เพราะว่า BYD กับ Tesla ยิ่งวันยิ่งแข็งแกร่งโดยเฉพาะ BYD เลยทางด้านของจางหยาเลอร์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของ Auto Foresight บริษัทที่ปรึกษาในเซี่ยงไฮ้บอกว่าจากข้อมูลยอดขายเห็นได้นะครับว่าผู้ผลิตยานยนต์ชั้นนำเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นในขณะที่รายเล็กอาจถูกบีบออกจากตลาดใน สอง ปีจากการควบรวมกิจการที่ถูกผลักดันโดยภาวะความจำเป็นตลาดและสงครามราคาซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่โหดร้ายแต่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ได้ทีนี้ครับทางด้านของ Tesla เองถึงแม้จะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้านะครับรถยานยนต์ไฟฟ้ารายแรกในตลาดจีนนะครับแต่ว่ามีการเริ่มต้นลดราคาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว BYD เองครับเป็นคนที่จุดชนวน สงครามราคาที่ดุเดือดขึ้น BYD ลดราคานะครับฉิน plus นะครับซึ่งเป็นซีรีส์รถเก๋งต้องบอกว่า BYD เขาจะมีซีรีส์ที่เป็นเรียกว่า Dynasty นะครับก็จะมีฉินมีฮั่นใหญ่ที่สุดก็คือถังแบบนี้เป็นต้นนะครับฉิน plus ปรับตัวลดลงประมาณ สองหมื่น หยวน เก้าหมื่นหกพัน บาทในเดือนกุมภาพันธ์บีบให้ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายอื่นนะครับแล้วก็ผู้ผลิตยานยนต์ดั้งเดิมต้องทำตามเพราะเจ้าตลาดเขาขยับทุกคนก็ขยับตามยอดขาย BYD กรกฎาคมแซงหน้า Honda และ Nissan นะครับเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกันข้อมูลที่เปิดเผยโดยผู้ผลิตยานยนต์ญี่ปุ่นแสดงให้เห็นนะครับว่ากรกฎาคมนี้เนี่ย BYD มียอดขาย Passenger Car ก็คือรถเก๋ง สามแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คัน สูงกว่า Nissan ที่มี สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คัน และ Honda ที่ สามแสนสองพันหกร้อยยี่สิบห้า คันนะครับก็เป็นเรื่องของปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ BYD ตอนนี้มาแรงทีเดียวนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ